สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เจ้ามั่นใจและกล้าหาญมากทันใดนั้นเสียงที่เย็นชาก็ดังขึ้น ทำให้เหมยกงจือที่ยืนนิ่งตกตะลึงเพราะเธอไม่เคยสังเกตเห็นใครมาก่อนเลยถังซานพูดอย่างเป็นธรรมชาติว่าข้าน้อยสุราคารวะท่านผู้อาวุโส ขณะที่เขาพูดเช่นนี้เขาก็หันกลับมาพร้อมกับเหมยกงเจอเผชิญหน้ากับจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวที่ไม่รู้ว่าเขานั่งอยู่บนโซฟาเมื่อใดเหมยกงเจอรีบทำตามเขาและโค้งคำนับแต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความตกใจแม้ว่าเธอจะรู้อยู่แล้วว่าถังซานพาเธอมาที่นี่เพื่อที่จะมาพบกับจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบแต่เธอก็ไม่คาดคิดว่าถังซานจะใช้วิธีนี้เดิมทีเธอคิดว่าถังซานกำลังพาเธอไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการพบกับจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวด้วยวิธีนี้ปลอดภัยและเป็นส่วนตัวมากกว่าการปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์แน่นอนว่าตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวควรจะทิ้งจิตสำนึกทางจิตวิญญาณไว้ที่นี่ตราบใดที่ใครก็ตามที่บุกรุกเข้ามามันจะได้แจ้งเตือนเขาทันที จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกำลังนั่งอยู่บนโซฟา โดยไม่ได้มองดูเหมยกงเจอแต่มองถังซานด้วยสายตาที่เคร่งครัด มีบางอย่างแปลกๆในดวงตาของเขาเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยพูดขึ้นว่า เจ้ามีสายเลือดที่กลายพันธุ์ใช่หรือไม่ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวจึงหันความสนใจไปที่เหมยกงเจอจงกลับคืนสู่สภาพเดิมของเจ้าเถอะเจ้าจะงดงามเท่าแม่ของเจ้าหรือไม่ข้าเข้าใจแล้วเหมยกงจือพยักหน้าและรัศมีสีเงินก็ส่องบนใบหน้าที่สวยงามของเธอทำให้รูปลักษณ์ที่สวยงามดังเดิมของเธอกลับคืนมา เมื่อมองดูใบหน้าของเธอที่คล้ายกับแม่ของเธอมากจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกงุนงงเล็กน้อย และยกนิ้วชี้ไปที่โซฟาที่อยู่ตรงข้ามเขา ถังซานจึงพาเหมยกงจือไปด้วยและนั่งลงตรงข้ามกับจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดอย่างใจเย็นว่า หวังชิงตายแล้วใช่ไหม เหมยกงจือพยักหน้าเบาๆ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงสามารถทำให้หลินซีโม่ละทิ้งเมืองเคอรีไปได้อย่างไร มันเป็นกลอุบายที่แยบยลของหวังชิงจริงๆเขาทำได้อย่างไร เหมยกงจือตกตะลึงและหันไปมองถังซานโดยไม่รู้ตัวแต่ถังซานไม่ได้พูดอะไรจากนั้นเธอก็ส่ายหัวและพูดว่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันวันที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงมาถึงขณะนั้นเธอก็จะบอกสิ่งที่เธอรู้หลังจากฟังเรื่องราวของเธอแล้วจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้ว่าถังซานจะรู้แต่เขาไม่มีความตั้งใจที่จะบอกอะไรในเวลานี้ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวว่าตอนนี้เจ้าก็เป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงและเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรีเจ้าต้องการให้ข้าสนับสนุนเจ้าเจ้าถึงมาหาข้าในครั้งนี้ใช่หรือไม่เหมยกงจือพยักหน้าเบาๆใช่แล้ว จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดอย่างเย็นชาว่าแต่เจ้ารู้ไหมว่าการทดสอบนั้นมันยากแค่ไหนแม้ว่าเจ้าจะไปถึงระดับเทพแล้วและพรสวรรค์ของเจ้าก็ยังดีแต่ทว่ายังคงมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างระดับเทพกับจักรพรรดิเจ้าจะรอดจากกระบวนการนี้และกลายเป็นจักรพรรดิได้อย่างไร เหมยกงจือกล่าวอย่างหนักแน่นว่า ข้าจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องเมืองเคอรี จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่โบกมือ เจ้าก็เหมือนกับแม่ของเจ้าเจ้าถูกมนุษย์ผูกมัดมากเกินไปการปฏิบัติต่อตัวเองในฐานะมนุษย์ย่อมมีแต่จะทำร้ายเจ้าและก็ไม่มีผลดีอะไรอันที่จริงเจ้ามีสายเลือดสี่สายแต่เจ้าก็มีสายเลือดมนุษย์เพียงสายเดียวเท่านั้นทำไมเจ้ายังคิดว่าเจ้าเป็นมนุษย์ เหมยกงจือสะดุ้งเล็กน้อยแต่ครู่ต่อมาสีหน้าของเธอก็ยังคงแน่วแน่ ข้าเป็นมนุษย์ข้าเป็นมนุษย์มาโดยตลอดและแม่ของข้าก็เช่นกัน จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พูดอย่างเย็นชาว่าในเมื่อเจ้าเป็นมนุษย์และข้าเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจทำไมเจ้าถึงมาหาข้า เหมยกงจือไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวต้องการที่จะปฏิเสธคนที่อยู่ห่างออกไปหลายพันลี้คนนั้นได้ดูเหมือนว่าตาคนนี้จะไม่มีเจตนาที่จะเข้าข้างเธอ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวต่อว่าเจ้ารู้ไหมว่าในโลกของเราจำนวนผู้เชี่ยวชาญชั้นนำที่สามารถรองรับนั้นมีจำกัดเมื่อเกินขีดจำกัดระบบนิเวศของมิติทั้งหมดจะถูกทำลายส่งผลให้เกิดภัยพิบัติที่ไม่ทราบสาเหตุ สิ่งนี้ได้รับการยอมรับร่วมกันโดยเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงและเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ดังนั้นจำนวนจักรพรรดิจึงถูกควบคุมภายในขอบเขตที่กำหนดเสมอมีคนมากกว่าสิบเท่าแต่มีกี่คนที่สามารถเป็นจักรพรรดิได้จริงๆพรสวรรค์ของเจ้านั้นอาจจะดีแต่มันยากกว่ามากสำหรับเจ้าที่จะกลายเป็นจักรพรรดิในฐานะมนุษย์มากกว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจและเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณที่ต้องการเป็นจักรพรรดิเจ้ามีสายเลือดมนุษย์ไม่มีใครสามารถเป็นจักรพรรดิได้ นี่เป็นคำพูดของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ทั้งข้าและจักรพรรดิคนอื่นๆก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ใบหน้าของเหมยกงจือเปลี่ยนไปแม้ว่าเธอจะรู้ว่าการรายงานของเธอจะต้องเจอกับปัญหาและปัญหาดังกล่าวอย่างแน่นอนแต่เธอก็ไม่คาดคิดว่ามันจะยากขนาดนี้ เธอหันไปมองถังซานอีกครั้งโดยไม่รู้ตัวโดยที่ใบหน้าสวยของเธอมีสีหน้ากังวลเล็กน้อยจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดอย่างเย็นชาว่าเจ้าพึ่งพาเขาอยู่เสมอเจ้าเป็นเจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรีหรือว่าเขา คือว่าข้าเหมยกงจือหยุดชั่วคราวเธอสูญเสียไปแล้วต่อหน้ารัศมีอันทรงพลังของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาว เหมยกงจือไม่รู้จริงๆว่าคนที่ไม่ได้มาจากเผ่าพันธุ์ของเขาไม่สามารถเป็นจักรพรรดิได้และถังซานก็รู้เช่นกันแต่ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดต้องเป็นเรื่องจริงรุ่นเขาไม่จำเป็นต้องโกหกเลยราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่เคยบอกเหมยกงจือว่าสิ่งนี้มีอยู่หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะไม่รู้เรื่องนี้เช่นกันนี่อาจเป็นสิ่งที่จักรพรรดิเท่านั้นที่รู้ จักรพรรดิปีศาจนกยูงคนก่อนไม่คาดคิดว่าแน่นอนลูกหลานในอนาคตของเขาจะมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์อื่นและอาจกลายเป็นจักรพรรดิได้ถังซานมองไปที่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวแล้วพูดว่าผู้อาวุโส เราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนจริงๆแต่ตอนนี้เสี่ยวเหมยได้รับตำแหน่งผู้ครองเมืองและยังเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงด้วยเราควรทำอย่างไรดีจะทำอย่างไรในอนาคตท่านมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหม จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พูดอย่างสงบว่า ข้อเสนอแนะของข้าคือการดึงสายเลือดมนุษย์ออกจากเธอและกลายเป็นปีศาจอย่างแท้จริงด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราจะมีความเป็นไปได้ที่จะรักษาทุกสิ่งไว้อย่าคิดว่าราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสจะไม่รู้เจ้ากำลังทำอะไรที่เมืองเคอรีราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ข่าวของราชสำนักนั้นดีกว่าที่เจ้าคิดเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าได้ละเมิดข้อห้ามของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสด้วยการจัดตั้งนิคมของมนุษย์ในเมืองเคอรี ถังซานรู้สึกหนาวสั่นอยู่ในใจสำหรับคำพูดเหล่านี้ที่ออกมาจากปากของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวแสดงให้เห็นว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจกลัวเรื่องนี้จริงๆ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวมองมาที่เหมยกงจือแล้วพูดว่า สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดก็คือทุกคนในราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสรู้เรื่องนี้แต่ไม่มีจักรพรรดิคนไหนพูดถึงเรื่องนี้ไม่มีใครพูดถึงมันในการประชุมปกติของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส เจ้ารู้ไหมว่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าประเด็นที่เป็นเอกฉันท์นี้ไม่เข้าเกณฑ์สำหรับการสนทนาด้วยซ้ำ คราวนี้แม้แต่สีหน้าของถังซานก็เปลี่ยนไป แม้ว่าเขาจะรู้ว่าราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสรังเกียจมนุษย์แต่เขาไม่คาดคิดว่าราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสจะมีปฏิกิริยารุนแรงขนาดนี้เพียงให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆแก่มนุษย์ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวพูดอย่างละเอียดถี่ถ้วนเนื่องจากความสัมพันธ์ทางสายเลือดระหว่างเหมยกงจือกับเขาซึ่งแสดงให้เห็นถึงความจริงจังของเรื่องนี้ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเรียบๆว่า กำจัดความคิดเล็กๆน้อยๆของเจ้าทั้งหมด หากเจ้าต้องการรักษาตำแหน่งของเจ้าในฐานะเจ้าเมืองก่อนอื่น ให้ทัศนคติของเมืองเคอรีที่มีต่อมนุษย์กลับคืนสู่สภาวะปกติ ปล่อยให้มันเป็นเหมือนเมื่อก่อนประการที่สองเอาสายเลือดมนุษย์ของตัวเจ้าเองออกให้หมด สิ่งสำคัญคือสายเลือดของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกยูงและสายเลือดของข้าในกรณีนี้ข้าสามารถสนับสนุนเจ้าได้มีความมั่นใจในระดับหนึ่งในการโน้มน้าวจักรพรรดิบางคนให้สนับสนุนเจ้าในอนาคต ขณะนี้มีจักรพรรดิหลายองค์และจักรพรรดิหลายองค์ก็มีอายุค่อนข้างมากแล้ว ไม่วิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล เหมยกงจือไม่ได้มองถังซานในครั้งนี้เธอมองจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวด้วยความดื้อรั้นเล็กน้อยบนใบหน้าที่สวยงามของเธอข้าเป็นมนุษย์ไม่ว่าเลือดจะไหลเวียนอยู่ในร่างกายของข้าอย่างไรข้าก็เป็นมนุษย์ ข้าโตมากับท่านแม่และแม่ก็บอกข้าเสมอว่าเราเป็นมนุษย์ข้าได้เห็นความทุกข์ทรมานของมนุษย์มากเกินไปจุดประสงค์ของข้าในการเป็นเจ้าเมืองนี้คือการช่วยเหลือมนุษย์และให้พื้นที่อยู่อาศัยแก่พวกเขาและไม่ทำหน้าที่เป็นทาสหรือแม้แต่เป็นอาหารอีกต่อไปไม่ว่าอย่างไรข้าจะไม่ดึงสายเลือดมนุษย์ออกมา เมื่อเทียบกับความวิตกกังวลครั้งก่อนของเธอ ในขณะนี้น้ำเสียงของเธอก็เด็ดขาดและไม่ลังเลเลย ทันใดนั้นดวงตาของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็เย็นลงและเขาก็พูดอย่างเย็นชาว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วหากเจ้าต้องการตายไม่มีใครสามารถปกป้องเจ้าได้ ขณะที่เหมยกงจือกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ฝ่ามือของเธอก็ถูกรายล้อมไปด้วยความอบอุ่นและความดื้อรั้นในใจของเธอดูเหมือนจะได้รับการสนับสนุนซึ่งทำให้อารมณ์ของเธอคงที่เล็กน้อย ขณะที่จับมือเธอถังซานพูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่าข้าเข้าใจความกังวลของท่านและขอบคุณมากสำหรับความเข้าใจของท่านแต่อย่างที่เสี่ยวเหมยพูดเราทุกคนมีเลือดมนุษย์ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเราเราไม่สามารถมองเห็นสายเลือดของตัวเองได้ ผู้คนถูกลดเหลือเป็นทาสและเป็นอาหารมีคนต้องสู้แม้ว่าเราจะล้มเหลวก็ต้องพยายามไม่เช่นนั้นกระดูกสันหลังของมนุษย์ก็จะไม่มีวันยืดออก ราชาปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มองดูเขาด้วยความเคร่งครัดและพูดว่าเจ้าคือซูราเมื่อก่อนจริงๆหรือไม่ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวกล่าวอย่างใจเย็นว่ารัศมีของเจ้าเปลี่ยนไปมากดูเหมือนว่าเจ้ามีความก้าวหน้าไปบ้างเธอได้เข้าสู่ระดับเทพแล้วแต่เจ้าต้องเข้าใจว่าต่อหน้าจักรพรรดิความแข็งแกร่งเล็กน้อยของพวกเจ้าก็เหมือนกับหยดหนึ่งในมหาสมุทรตราบใดที่ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส ต้องการที่จะทำมันการบดขยี้พวกเจ้านั้นง่ายเหมือนการบดขยี้มดคำเตือนของข้าคือเพียงบอกเจ้าว่าเจ้าจะต้องเผชิญกับอะไรส่วนวิธีที่เจ้าจะทำนั่นก็เป็นธุระของเจ้าเอง หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนผู้อาวุโสช้าก่อนถังซานก็ยืนขึ้นเช่นกันและตะโกนเรียกจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวที่เห็นได้ชัดว่ากำลังจะจากไปจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างสงบว่า วิธีการต่างๆไม่ควรค่าแก่การพิจารณามีอะไรจะพูดอีกไหมเกี่ยวกับไหมเน่าที่ไม่สามารถแกะสลักได้ ถังซานพูดอย่างเคร่งขรึมว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเราเลือกที่จะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ เราจะได้รับการสนับสนุนจากท่านหรือไม่ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวแสดงความประหลาดใจเป็นครั้งแรก แลกเปลี่ยนผลประโยชน์งั้นเหรอมีอะไรเจ้าต้องการที่จะมอบเมืองเคอรีให้กับข้าด้วยหรือไม่ข้ามีเมืองหลักอยู่แล้วและราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส จะไม่อนุญาตให้ข้าได้ปกครองสองเมือง ถังซานส่ายหัวและพูดว่าไม่ใช่เมืองเคอรีจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พูดอย่างเย็นชาว่า นอกจากเมืองเคอรีแล้วเจ้ามีอะไรต่อรองอีกล่ะที่สามารถแลกเปลี่ยนกับข้าได้ในสายตาของข้าก็มีหลายสิ่งที่ข้าไม่ได้ชอบ ถังซานชี้ไปที่วงเวทบนพื้นข้างๆแล้วพูดว่า จะเป็นอย่างไรถ้าแลกเปลี่ยนกับสิ่งนี้ นี่เป็นเพียงผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปวงเวทเคลื่อนย้ายผ่านอวกาศที่เสร็จแล้วที่ข้าสร้างขึ้นสามารถทำการเคลื่อนย้ายระยะไกลพิเศษได้ถึงแม้จะไม่สามารถที่จะข้ามทวีปได้แต่มันก็ใกล้เคียง ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหดตัวลงเล็กน้อยอันที่จริงเขาก็เพิ่งศึกษาวงเวทนี้มากขึ้นแต่ทว่าวงเวทนี้เชื่อมโยงถึงกันและไม่สามารถวิเคราะห์ได้อย่างสมบูรณ์เพราะเมื่อสัมผัสมากเกินไปวงเวทก็จะทำลายตัวเองสิ่งนี้ทำให้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวเสียใจอย่างสุดซึ้ง ถ้ามันไม่ได้ศึกษาวงเวทนี้และให้ความสนใจกับสถานที่แห่งนี้มากนักมันคงจะไม่รีบเร่งทันทีที่เหมยกงจือและถังซานมาถึงแต่ทว่า หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งมันก็ส่ายหัวและพูดว่ามันยังไม่เพียงพอเจ้าต้องรู้ว่าสิ่งที่เจ้าอยากทำนั้นเป็นงานที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหากเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรที่ไม่มีความหมายมันก็ไม่เพียงพอ หลังจากที่ถังซานคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดว่าแล้วอันนี้ล่ะขณะที่เขาพูดเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและดวงตาสวรรค์ลิงซีซึ่งเดิมใช้เพื่อปกปิดรัศมีของเขาก็มาบรรจบกันปล่อยความผันผวนของสายเลือดของเขาเองทันใดนั้นแสงสองดวงก็พุ่งออกมาจากดวงตาของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและเกือบครู่ต่อมามันก็ได้ตบถังซานด้วยฝ่ามือแล้วเหมยกงจือสะดุ้งอุทานและกำลังจะก้าวไปข้างหน้าแต่ถังซานก็รั้งเธอไว้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ